ก็สวัสดี ก็ ลองมาทดสอบกันว่ามันจะไปได้สักกี่กิโลนะครับ มาลองกันเลยว่าในแอปมันจะขึ้นความเร็วเท่าไหร่ อันนี้ก็ลองบิดเลยบิดสุด ตอนนี้หน้าปัดขึ้น31แล้วนะ แต่ในแอปแค่29 ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ 19 กิโลใน GPS นะครับ แต่ว่า หน้าปัดเนี่ยอยู่ที่ 26 กิโล บิดไม่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้บิดไม่ไปเลย แต่ว่าเราจะมาลองปั่นดู ตอนปั่นนี้รู้สึกว่ามอเตอร์ยังช่วยเราอยู่นิดหน่อยนะครับ ปั่นกลับบ้านได้ ดีนะครับที่สามารถปั่นกลับบ้านได้ไม่งั้นลุนอย่างเดียว บิดไม่ขึ้นเลย ก็ได้ประมาณ 19 กิโลกว่าๆ20 กิโลนะครับเพราะว่า ทางที่ผมไปเนี่ยเป็น เนินด้วยนะครับ ขึ้นเนินขึ้นควนลงควน ไม่ทางเรียบน้อยครับ ตรงนี้แถวสวนยางมันอยู่ติดภูเขาครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีทางเรียบสักเท่าไหร่ ก็ทำให้เปลือง แบตเข้าไปอีกนะครับ แต่ก็วิ่งได้ 20 กิโลนี้ถือว่า ใช้ได้นะ สำหรับรถจักรยาน แบบนี้ไว้ขับออกกำลังกายได้ไปซื้อกับข้าวได้ ใกล้ๆนะครับ ไป 10 กิโลกับ 10 กิโลนะครับ ถ้าเกินจากนั้น ก็ต้องปั่นครับ แต่ถ้าเกิดคุณขับช้ากว่านี้ ก็อาจจะได้ไกลกว่านี้สักนิดนึงหรือว่าจะใช้ แบบปั่น ไฮบริดนะครับคือปั่นด้วยแล้วให้มอเตอร์ช่วยด้วยน่าจะ ไปได้ไกลกว่านี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมลองบิดให้สุดแล้วก็ บิดหมดก็ประมาณ30กว่ากิโลนิดๆนะครับ 30 กว่ากิโล 32 ได้ครับ ไม่เกิน ประมาณนี้